บ่เห็นหงบ่ อ่าสวัสดีครับพี่น้อง มามามา ดีกินข้าวเครื่องหนึ่งพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวนี่ล่ะ บ่มีแนว มาอ่างก็สิกินแต่ข้าวอ่างเนี่ย แนวอาหารการกินบ้านเฮาจ้ะพี่น้องง่ายๆเนาะ แกงหน่อไม้มื้อนี้ สะออนผักแว่นนี่ล่ะจังว่าอย่ามาอ้างพี่น้องก็ได้ อืม บางคนเขาเจ้าก็บ่กินดอกแต่ว่า คนรุ่นเก่าเขาเจ้าก็กินอยู่ครับผักแว่นเขาเจ้าบ่จักสิกิน ไปตลาดเขาเจ้าถามหยังว่าสิซื้อไปกินกับอิหยังเขาเจ้าว่า พวกเขาเจ้าเคยกินกับส้มตำเขาเจ้าก็กินกับส้มตำ กินกับแกงหน่อไม้กินกับแกงหน่อไม้ครับ มันถือกันครับ ยกปนกับน้ำพริก มันก็กินอ่อนก็กินได้นำกัน กินตามเกิดตามมีคือน้ำบ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านเฮาพากันกินเนาะ อันนี้ก็กินกับไหลคือกันครับ บางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยไปกินกับอิหยังมา เขาเอาไปแต่ผัด ส่วนมากก็ไปผัดกับน้ำมันเนาะน้ำมันหอย ผักเกษตร มีแกงหน่อไม้ถือกันคือกัน อืม ยอดบวบงามเลยครับ มันก็มีเป็นบางเดือนบางปี บางปีก็สิบ่มีเลยผักอันนี้ก็ได้อืมบ่ค่อยมีคนเอามาขาย เนี่ยมันอยู่กับน้ำตัวนี้ ยอดงามอยู่พี่น้องอวบๆเนาะ ไปทางเทื่อมันก็แก่ มีมีผักกินกับก็ ส่วนมากก็กินแต่แนวนี้ล่ะบ้านเฮา หน้าหน้าก็กินผักแว่นนี่ล่ะพี่น้อง ผักแว่นผักอีเหี้ยน ผู้มื้อนี้บ่ได้ยินดอกผู้เด็กน้อยบ่จักดอกผู้มื้อนี้ เขาบ่จักว่าผักอิหยัง เขาบ่เคยกิน เด็กน้อยรุ่นใหม่ บ่ได้หน้าก็บ่แม่นหน้าดำเนาะ หน้าก็มีแต่หน้าบาน บ่จะหญ้าหยังขึ้นมาเขาก็ฉีดยาตายเบิดคุมื้อนี้ บ่จัก อยู่ในเมืองเขาเจ้า ดูแลเอาครับ สวนในเมืองเขาเจ้าดูแล คล้ายๆปลูกกันล่ะมันบ่แม่นปลูก เจ้าดูแลใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเอา ของเขาเจ้าเฮ็ดขายเนาะ ก็งามด้วย มีหยังก็ได้ขายเบิดน่ะพี่น้องเอ้ยขายในเมือง บ้านนอกเฮาก็ว่า บ่ได้ขาย ถ้ามีเมืองบ่มีบ่พอขาย เจ้าบักนาว บ้านเฮาว่า โดนถิ่มซะนั่น ในเมืองก็ขายหน่วยละหกเจ็ดบาทคือเก่า โลละห้าสิบบาทมันก็มีคือกันบักนาวแต่ว่ามันมีแต่ในพี่น้องในกับเปลือก น้ำบ่มี ใส่ส้มตำสองหน่วยก็บ่พอ เปลือกหนา โลละห้าสิบเพิ่นว่า มาปลูกเนี่ยอะไรพี่น้องมันสอนเนาะ งาม ย้อนดวกดีไหม ให้เสืออ่อนมัน เอาเอาไปซ้ำเลยครับพี่น้อง ต่อส่งงานเพิ่นได้บ่ายบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกซับทุกไหลด้วยครับเด้อบ๊ายบาย